ไปต่อกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ โดยมูลนิธิพอสวนะครับได้มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต เพื่อเป็นถวายกันถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่สวนศรีภูวนาถตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับในมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจังหวัดภูเก็ตพอสวนะครับได้มีการออกแพทย์เคลื่อนหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ครั้งที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยมีนายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในเปิดพิธีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตและหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับได้มีการให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปตรวจวัดสายตาแจกแว่นสายตาบริการทันตกรรมการแพทย์แผนไทยตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงบ้านบริการตัดผมจากวิทยาลัยสารพัดช่างภูเก็ตนะครับการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ป่วยและผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่โดยได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนตลอดจนภาคประชาชนทางนี้นะครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวนะครับของจังหวัดภูเก็ตได้มีกำหนดออกให้บริการรวม เก้า ครั้งตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่ทรงห่วงใยสุขภาพของพสกนิกรและริเริ่มโครงการหน่วยแพทย์อาสาเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้รับบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงครับ